คือเคยคบกับแฟนมาประมาณสามปีค่ะแต่แฟนเจ้าชู้มากแล้วก็หลอกมาตลอดเลยค่ะแล้วพอถึงประมาณปีที่สามก็ได้ร่วมงานกับพี่คนนึงแล้วพี่เขาเพิ่งรู้ว่าพี่เขาแอบมองเรามาตั้งนานแล้วค่ะติดอย่างหนึ่งคือเขาอ่ะชอบกินเหล้า
อืม
<chuckles>
อ๋อ
หมายถึงคนใหม่เนี่ยเหรอคะ ใช่ไหมคะ อีกคนหนึ่ง
ใช่ค่ะแล้ว
เลย เลยมีมี
อืม
แล้ว
ให้เลือก สอง ออปชัน เนาะ กินเหล้ากับเจ้าชู้
อา
Club Friday
เลิกแล้วแต่ยังรัก
คุณนิค่ะ สวัสดีคุณนิ
สวัสดีค่ะพี่อ้อยจอ
สวัสดีค่ะค่ะ
ได้ค่ะ
โอเค
เสียงใส
เลิกแล้วแต่ยังรักค่ะ นี่มีอะไรเล่าให้ฟังวันนี้
อืม
คือเคยคบกับแฟนมาประมาณสามปีค่ะแต่แฟนเจ้าชู้มากแล้วก็หลอกมาตลอดเลยค่ะแล้วพอถึงประมาณปีที่สามก็ได้ร่วมงานกับพี่คนนึงแล้วพี่เขาเพิ่งรู้ว่าพี่เขาแอบมองเรามาตั้งนานแล้วค่ะเขาก็มาทำดีด้วย
อืม อา ค่ะ
แล้วเราก็เหมือนเผลอใจไปรักเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยที่เรายังไม่ได้เลิกกับแฟน
อื
คนปัจจุบัน
ม
อืม ค่ะ
ก็ก็คุยกับเขามาได้ประมาณหกเดือนค่ะพี่อ้อยพี่ฉอด
ค่ะ
ค่ะ ๆ
แล้วก็พอถึงจุดหนึ่งที่มันต้องเลือกอะค่ะ
อืม
พอดีแฟนก็รู้ว่าเราเราก็พยายามอยากเลิกกับคนคนเดิมอะค่ะเราก็บอก
ร รู้ อืม
ค่ะ
เลิกเขาแล้วเขาก็พยายามอยากรู้ว่าเราอะมีอะไรทำไมถึงเลิกพอที่ผ่านมาเราก็ทนเขามาตลอดอะไรเงี้ยค่ะพอเราจะเลิกเขาก็มารู้ว่าเราอะคุยกับพี่คนนี้อยู่เขาก็เลยพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้เราคืน
อืม อืม
ขอโทษขออะไรทำปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะคนอื่นก็ไม่ควร
แล้วคนที่เข้ามาใหม่ล่ะคะ เป็นคนที่แบบดีครบสมบูรณ์พร้อมทุกอย่างหรือเปล่า?
ดีค่ะแต่ว่าพี่คือโดยนิสัยส่วนตัวดีมากแล้วก็เพิ่งรู้ว่าเขาอะมองเรามาตั้งนานแล้วแต่เขาไม่แน่ใจว่าเรามีแฟนหรือไม่มีแฟนเขาเขารู้ว่าคนคนนี้เป็นยังไงเขาไม่อยากให้เราต้องเสียใจไม่อยากให้เราต้องไปทนอยู่กับคน
อืม
อืม
ผู้ชายคนนี้อะไรเงี้ยค่ะเขาก็พยายามดึงเราขึ้นมาจากตรงนั้นแต่มีติดอย่างหนึ่งคือเขาอะชอบกินเหล้า
ค่ะ
<chuckles>
อ๋อ
หมายถึงคนใหม่เนี่ยเหรอคะ ใช่ไหมคะ อีกคนหนึ่ง
ใช่ค่ะแล้ว
เลย เลยมีมี
อืม
แล้ว
ให้เลือก สอง ออปชัน เนาะ กินเหล้ากับเจ้าชู้
อา
ใช่แล้วนี้เองก็คือแบบว่าพ่ออะกินเหล้ามาตลอดแล้วนี้ไม่ชอบ
อืม
อืม
คือเราเห็นชีวิตแม่มาตลอดว่าแม่ทะเลาะกันกับพ่ออะไรอย่างเงี้ยเราไม่อยาก
ค่ะ
มีชีวิตแบบอย่างนั้นน่ะที่ถึงวันหนึ่งถ้าเขาบอกว่าเลิกกินจุดหนึ่งผ่านไปเขาอาจจะเลิกไม่ได้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
<chuckles>
ม ๆ ค่ะ
ค่ะ อ้าว แล้วเลือกเลยเลือกคนเจ้าชู้
แล้วแล้ว
อย่างงี้เหรอคะนี่?
ใช่ค่ะตอนนั้นเลือกเลือกคนเจ้าชู้ค่ะพี่อ้อยพี่ฉอดหนู
เออเลิกเหล้ากับเลิกเจ้าชู้ อะไรมันจะง่ายกว่ากันเนาะ
เออ
สรุปแล้วนี้กลับไปเลือกคนเก่าหรือเปล่าคะ?
ใช่ค่ะณตอนนั้นแต่ตอนนี้หนูเลิกกับคนเก่าแล้วนะจน
อะฮะ แล้วแล้ว <chuckles>
อืม
จุดหนึ่งที่หนูเลิกกับแฟนมาประมาณหนึ่งปีอะค่ะ
ค่ะ
หนูก็นั่งทบทวนตัวเองมาตลอดว่าว่าว่าเรารู้สึกยังไงเขาขึ้นนุนที่ผ่านมาคือนึกถึงเขาตลอดนะคะว่าเขาจะเป็นยังไงมันมีความรู้สึกผิดอยู่ในใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่รู้ว่าเรียกว่าความรักหรือเปล่า
อืม ค่ะ
อื แต่หมายความว่าคนที่นิเลือกอะค่ะ คือ คือคนเจ้าชู้อะเนาะ เขาก็ยังคง
ใช่
พอหลังจากที่แบบ โอ้โฮ ทำดีทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อได้เรากลับไปแล้วเนี่ย แล้วไงคะ
อืม
แค่สามเดือนค่ะ
หมายถึงว่า
สามเดือน
สามเดือน เขากลับไปเป็นเหมือนเดิมเหรอคะ?
ใช่ค่ะ ค่อยๆค่ะ
อือฮึ
ค่อยๆจนมาถึง
เจ้าชู้อีก อืม
ผ่านมาอีกประมาณสองปีอะค่ะคือหนักเลยค่ะคือมีผู้หญิงโทรมาหาเยอะมากว่าเขาไปเอาเงินมาอะไรโน่นนี่นั่นมาทวงเงินก็มี
อืม ค่ะ ๆเอ๊ะ
เพื่อนเจออยู่กับผู้หญิงก็มี <chuckles>
แล้วตั้งแต่ตอนนั้นมาจน
ไป
จนกระทั่งถึงตอนเนี้ยค่ะนิ ตอนนี้สารภาพของนิคืออะไรคะ เลิกกับคน
ตอนนี้เลิกกับคนเก่าใช่ค่ะมาประมาณปีกว่าแล้วค่ะตั้งแต่ตอน
เจ้าชู้แล้ว และมีความรักครั้งใหม่หรือยังคะ?
ธันวาปีที่แล้วไม่มีค่ะแต่ว่าคือหนูอะนึกถึงพี่คนนั้นตลอดหนูเคยหนูพยายามทบทวนตัวเองมาเมื่อประมาณเดือนที่แล้วคือหนูอะปกติหนูจะบล็อกเขาไว้มาตั้งแต่แรกตอนที่หนูอยากให้เขาไปอะค่ะบล็อกไว้
อืม ค่ะ ๆ
แล้วหลังจากนั้นก็ปลดบล็อกเขามาได้ประมาณปีกว่าแล้วมีวันหนึ่งพี่เขาก็ทักมาว่าเขาอะเป็นห่วงเขามองเห็นชีวิตเราว่าเราทำงานเหนื่อยโน่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เลยคิดว่าเขาก็คงยังเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่ก็เลยขอโอกาสเขาที่ที่จะกลับไปแก้ไขสิ่งที่ผ่านมาทำให้มันดีขึ้นตอนแรกๆประมาณหนึ่งสัปดาห์ที่เขาทักมาเหมือนจะปกติแต่ว่าพอพอเราเริ่มไปขอโอกาสหรืออะไรค่ะตอนนี้เขาหายไปเลยค่ะพี่
ค่ะ ๆ
อืม ค่ะ
<chuckles>
เมื่อกี้พี่กำลังคิด แอบคิดอยู่เหมือนกันค่ะนี่ เวลาที่ผ่านมาเนาะเป็นปี
อืม
ชีวิตคนเราเคลื่อนตัวไปทุกวัน
ใช่
เราอาจจะยังวนเวียนอยู่กับสิ่งเก่า
ใช่
ๆ แต่เราก็ไม่รู้ว่าชีวิตเขาไปถึงไหนแล้วป่านนี้
ค่ะ
เนาะ แต่พี่ก็ไม่อยากให้นิกลับไปเลือกใครสักคนหนึ่ง
ใช่
เพราะว่ารู้สึกผิด
อืม
อยากจะไปแก้อดีตให้มันดีขึ้นค่ะพี่
ค่ะ
อดีตผ่านไปแล้วอะค่ะ
ค่ะ
เนาะ วันนั้นเอาจริง ๆ นะ ถ้าบอกให้เลือกระหว่างคนกินเหล้ากับคนเจ้าชู้ พี่บอกว่าโลกนี้ไม่ได้มีผู้ชายแค่ สอง คนอันนี้
ค่ะ
เราอาจจะไม่เลือกใครเลยสักคนใน
<chuckles>
สอง คนนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นถึงวันนี้โจทย์เดิมนะคะ ไม่ได้หมายความว่าโลกนี้มีผู้ชายแค่ สอง คนไง พอเลิกกับคนนี้แล้วต้องกลับไปหาคนเก่า
อืม ค่ะ
ซึ่งบางทีมันไม่ใช่เนาะ เราอาจจะเป็นความยึดติดอะไรบางอย่าง แต่ความเคลื่อนตัวของชีวิตอะค่ะ วันนี้กลับไปเจอกันจริง ๆ เขาก็อาจจะไม่ใช่คนวันนู้นที่เคยเป็นกับเราแบบนั้นก็ได้
ใช่ค่ะ
ถูกเปล่า เพราะทุกวันน่ะค่ะ
ใช่
วันเวลาแต่ละวันมันหล่อหลอมชีวิตคนเราให้มันเปลี่ยนไปเรื่อย ๆ เรื่อย ๆ อยู่แล้วอะ
อืม ถ้าจะเลือกนะ นี้นะ พี่อ้อยว่าจงเลือกใครสักคนที่เรารักมากจนไม่อยากมองคนอื่น เมื่อตอนที่นิเล่าอ่ะ พี่ยังมีความรู้สึกเลยว่า หรือนิไม่ได้รักใครจริงๆขนาดนั้น
ใช่ค่ะ
คือเหมือนนิเลือกตามคุณสมบัติ
ใช่
เช่นแบบว่า
ใช่
อ่ะ ก็เลือกคนนี้เพราะว่า อ่ะ คนนี้เขาก็ ก็ ก็โอเคค่ะพี่แล้วพอ
อืม
พอเลือกคนนี้เสร็จปั๊บ เฮ้ย คนนั้นก็ ก็ดูดีจังเลยนะคะ เขาดีกับหนูมาก แล้วดูเขารักหนูมาก คือเขารักหนูมากพี่เข้าใจ แต่ยังไม่เจอใครสักคนที่หนูบอกว่าหนูรักมากจนไม่อยากมองคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นคนที่เจ้าชู้ก่อนหน้านี้ หรือจะเป็นคนกินเหล้าก็ตามที อืม วันนี้มันอาจจะเป็นความลงตัวบางอย่าง คือ หนูอยู่โสด ๆ ของหนูก่อน โสด ๆ และมีความสุขกับความโสดก่อน เอาไว้เจอคนที่หนูรักมากจนอยากสละความสุขซึ่งความโสดค่อยโดดจากคานน่ะ ว คือมัน มันจะได้แบบชัดเจนอะ มันจะได้ไม่ต้องแบบหนูเองก็สับสนตัวเองว่า
ค่ะ
เออคนนี้ก็อย่างงี้
ค่ะ
คนนี้ก็อย่างงั้นอืม
ไม่ เมื่อกี้มันมีวิธีคิดอันหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ที่ต้องบอก นี่ไม่เลือกคนกินเหล้า เพราะว่าอาจจะมีปมในใจว่า
ค่ะ
เออ ครอบครัวที่ผ่านมาคุณพ่อกินเหล้าหรือใด
ใช่
ๆ ก็ตามเนาะ ก็โอเคหนูไม่เอาค่ะพี่คนกินเหล้า
ค่ะ
แต่หนูดันกลับมาบอก งั้นหนูเลือกคนเจ้าชู้แล้วกัน เข้าใจยังคะวันนี้ว่าหนูทำเหมือนกับว่าโลกนี้มันมีแค่ผู้ชาย
อืม
สอง แบบเท่านั้นน่ะ
ใช่หนูอะตอนนั้นหนูอาจจะยังหนูมาย้อนมองกลับไปตอน
เออ
ค่ะ
นั้นหนูอายุประมาณสามสิบค่ะตอนเนี้ยหนูอายุสามสิบห้าณจุด
ค่ะๆ
<chuckles>
นี้หนูมองกลับไปหนูรู้สึกว่าตอนนั้นหนูยังเด็กเกินไปที่ที่ไม่ฟังใครทั้งนั้นนะคะหนู
อืม เอาไว้เจอคนที่รักมากจนไม่อยากเลือกใคร คราวเนี้ยนิค่อยเลือกอย่างเต็มที่ อย่างสมความภาคภูมิว่า หนูไม่มองคนอื่นเลยค่ะพี่
ค่ะ ลและหนูก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกคนคนเดียวที่ไม่กินเหล้าและไม่เจ้าชู้นะคะ
อืม <chuckles> ไม่ใช่หมายว่าหนูต้องเลือก
ตอน
เลือกอ่อนด้อยในข้อใดสักข้อหนึ่ง
<chuckles> เลือกต้องเลือกสักแบบหนึ่งไม่ใช่นะ
เออ นะ
ตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่าจริงๆอ่ะจริงๆอ่ะก็เลยเริ่มสับสนว่าที่อยากคุยกับพี่อ้อยพี่ฉอดคือว่าสรุปว่าเราเรารักเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เป็นไรอะค่ะนิ เอาจริง ๆ นะความรู้สึกคนเราบางทีมันไม่ชัดเป๊ะอะ
รักเขา
มันไม่เป๊ะชนิดที่แบบ
ค่ะ
อย่างที่พี่อ้อยบอกไงคะ ถ้านิรักคนคนหนึ่งมากจริง ๆ นิจะไม่อยากแบบ ไม่อยากเลือกใครอีกอะ จะไม่รู้สึกว่าเอามาเปรียบ
อืม
อืม คนนี้ก็อยากมี คนนี้ก็อยากได้ อย่างเงี้ย แปลว่ายังไม่ได้รัก ถ้า ถ้าอยากจะสรุปเนาะ พี่จะสรุปว่าแบบนั้น เพราะถ้ารักกันแปลว่าเราไม่อยากมีใครอีก
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนั้นจริง ๆ แล้วก็อย่างที่บอก เราเลือกด้วยสถานการณ์อะไรบางอย่างที่มัน มันบอกว่า เออ เอาแบบนี้เถอะนะคะเพราะฉะนั้นมันก็คงเป็นเรื่องดีค่ะ
อืม
ที่เราจะเก็บความรู้สึกอันนี้ไว้เป็นประสบการณ์เนาะว่าครั้งหน้าต่อไป การเลือกอาจจะไม่ใช่การเปรียบเทียบ เอาแบบเจอใครสักคนหนึ่ง หนึ่ง รักกันก่อน
ค่ะ
สอง ไม่กินเหล้าและไม่เจ้าชู้ พี่ว่าผู้ชายแบบนี้ก็ยังมีอยู่ในโลกนะ
ค่ะ และเราไม่ ไม่ได้รับสมัครงาน คอยติ๊กเอา อันนี้ได้ อันนั้นไม่ได้
<chuckles>
เพราะพี่ว่าคุณสมบัติสำคัญอีกข้อหนึ่งคือ ก็รักคนเนี้ย เออ อะไรประมาณเนี้ย เอาเข้ามาประกอบการตัดสินใจด้วยนะคะ ตอนนี้นิก็โสดสวย ๆ ของหนูไปก่อน
ใช่ค่ะ
นะ
อืม
<chuckles>
<chuckles> ได้เลยค่ะค่ะ
ขอให้โชคดีนะคะ ได้เจอคนที่แบบ
ค่ะขอบ
ใช่จริง ๆ สักที
นะคะ
ค่ะค่ะขอบคุณมากนะคะ
นะ ขอบคุณค่ะนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ดู Club Friday จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดี ๆ กันนะคะ
Club Friday.
เลิกแล้วแต่ยังรัก